เจ้าของบ้าน เพิ่นสิฮู้จักข่อยบ่เพิ่นเอิ้นเขามากินข้าวเข้าบ้านปานนี้ ข่อยก็ตื่นเต้นอยู่เด้พี่น้อง เบิ่งทีวีเบิ่งเพิ่นแต่สมัยเด็กน้อยเบิ่งเพิ่นแสดงหนังแหมเบิ่งเพิ่นแสดงหนังเบิ่งเพิ่นเป็นพิธีกรพิธีหยังเนาะมื้อนึงมื้อนี้มากินข้าวบ้านเพิ่นก็เป็นตื่นเต้นตื่นหยังนะพี่น้อง งามบอกอ่ะเขาไม่เข้ามาอยู่บ้านใครฮะอุ๊ยเกือบถูกนะอะไรบ้านเมียหลวงหมายเลขหนึ่ง
เออ
จริงเหรอ
ใช่
ไม่ใช่มันออกกล้องเขาไหมอะฝั่งนู้นนะ
น่าจะ
ไม่เอาฉันออกนู่นไหม ไม่เป็นไรไปเถอะเอาไปเถอะใครเข้ามาแล้ว 4,000 5,000 คนมาแล้วพี่น้องเสียงมันเข้าอะไรไหม
ไม่ค่ะเอาออกก็ได้
มันอันเดียวกันไหม
นั่นแหละค่ะ
ทุกคนตอนนี้เราอยู่บ้านใครเราก็ไม่รู้แต่ว่า ไม่บอกเพราะให้ทุกคนดูจากรูปเอานะครับตอนนี้คนดูเท่าไหร่แล้วนี่ อุ้ย คนดูเยอะจัง ซี่แกมพะนะ
เย็นที่
บ้านพี่ปิ๊ก ไม่ใช่เป็กกี้ศรีธัญญานะครับ คนละเป็กนะพี่น้อง
เด็กเด็กเด็ก
เลิศสุดบ้านหลังนี้เขาบอกได้ โอเคเราจะไปบุกแล้วนะครับ ดีนะข่าวว่าเพิ่นเตียนต้อนรับแนวกินแนวอยาก
โอ้ยเสียงใครเข้ามาแล้ว
สวัสดีครับ
มา แล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยได้กลิ่นปลาร้ามาตั้งแต่ชั้นหนึ่งเลยอ่ะมันไหลออกไปนู่นเลยอ่ะครับ
เดี๋ยวนะ นี่เร็วมาเร็ว
ไม่นะไม่ใช่ปลาร้ามันแอนโชวี
มีส้มตำ เอาเหรอ
แอนโชวี
อืม
ตายแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
สวัสดีนะครับสวัสดีนะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะเชิญเล
ครับ
ะ
ยค่ะ
อุ้ยตัวจริงบ่นี่ใจจับเบิ้งไนเด้อ
เออ
ตัวจริงบ่นี่
ผู้ใหญ่
ยังสวยเหมือนเดิมนะฮะ
โอ้ยผู้ใหญ่มาเร็ว
ครับผมได้ฮะ
ทำไมถึงเรียกผู้ใหญ่รู้ไหมเพราะเขาคือผู้ใหญ่บ้านฮอลแลนด์
ฟินแลนด์
เออฟินแลนด์
โอ้ยเปลี่ยนแต่ประเทศไหนเข้าพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับแต่ละคนอ่ะพี่น้องโอเค
ตั้งเลยค่ะมารับประทานค่ะ
มาเร็วน้อง น้องบิ๊ก
มีอะไรบ้างครับวันนี้
บิ๊กน้องบิ๊ก
ส้มตำ
ป๊า
ส้มตำนะคะ ใส่แอนโชวีใส่มอลลี่
แต่หนูชอบกินรสไหนล่ะ จริงๆแล้วอะใน
เห็นบอก
ทานแซ่บไหม
ใจ
จริงๆจริงๆแล้วผมเป็นคนที่กินเผ็ดทานเผ็ดทานรสจัดอยู่แล้ว
เค็มเผ็ดหรือเค็มเปรี้ยวเค็มหวาน
อุ้ย
ทุกรสทุกรส
เค็มอะไร ทุกรสได้เลย
ใช่ครับ
ทุกรสเนี่ยต้องชิมบะหมี่มาเฟียว่าเผ็ดพอไหมจริงค่ะ
ทุกรสชาติ เฮ้ยจริงดิ ปกติเห็นแต่เขารีวิวไหมเห็นแต่เขารีวิว
เออพูดเร็วมากเลยอะ
สองภาษาสองภาษา
เดี๋ยวนะ
ปะปะเรปะปะปะ
ขออนุญาตเปลี่ยนหมวกก่อนนะครับ
ไม่พูดได้พี่ชอบฟังแต่ว่าจะฟังไม่ทัน
โอเค อ๋อโอเค ก็ปกติแล้วก็
หนูเปิดก่อน
เป็นคนทานเผ็ดอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่อันนี้ไม่เคยทานนะเพราะว่าเห็นเขารีวิวกันเยอะมาก
ช่ำๆเลย
ใช่
อ่ะ
ก็อยากกินแต่วันนี้ก็ได้มากินจริงๆด้วย
งั้นวันนี้ ลองชิมนะว่าเป็นยังไงบ้าง พี่เป๊กฝากมาบอกว่าให้มาชิม
ให้ชิม
บะหมี่มาเฟียแขกมาบ้านต้องให้ชิม
จี๊ดไหมนี่ ครับเข้มคนมองอะไรพี่น้องเบิ้งคะแนนคนเบิ้งคะแนนเขาตอนนี้
อะไรนะ
คนเราดูเท่าไหร่อ่ะ
คนดู <laughs> เขาต้องพูดยังไงนะอย่าพูดตามเนี่ย
คนเบิ้งเท่าไหร่นี่
คนเบิ่งเท่า
82,000แล้ว
คนเบิ่งเท่าไหร่นี่
8,000 ป่ะค่ะ
โอ
8,600
้
เฮ้ย
ค่ะ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
สวัสดี8,600คนค่ะ 8,600 คนค่ะ
เวลาไลฟ์ที่คนดูอย่างนี้เลยเหรอ ทำไมอ่ะทำยังไงอ่ะ
ก็ ด้วยความว่าถ้ามันหน้าตาดีอ่ะพี่มันก็เลยแบบว่า
หรอ
อุ้ยทำไมอ่ะ
วันก่อนพี่ไลฟ์กับพี่ย่าสองคนน่ะคนดู
9,000 แล้ว
ฉลองปิดยอดเลย
ฉลองปิดยอดแล้วน้องมา 9,000 ใส่พี่จะใช้ชีวิตยังไงอ่ะ
ทุกคนที่ดูอยู่ช่องนี้ช่วยตามช่องพี่ย่ากับพี่อ้นหน่อยได้ไหมคะ
10,000 คนแล้วค่ะแล้ว
10,000 เขาทำยังไงอ่ะ
ทำยังไงอ่ะ
ทุกคน10,000ไปตามช่องพี่อ้นกับพี่ย่าด้วยนะคะ
ช่องพี่ย่าธัญญา underscore ลียานะคะ
รบกวนหน่อยนิดนึง ใช่
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นฮะ
อ้นสี1,000 OHN เริ่มตรงนั้น
อ๋อ
มีสองช่อง
อืม
น้องพี่ไม่เคยพบหลักพันเลยอย่าพี่พบหลักร้อยกับหลักหน่วยตลอด
ใช่ไหมครับ
หลักหน่วย
หน่วย
7 คน
หน่วยคือสิ
หน่วยสิบ
ไม่หรอกมันก็
เป็นยังไง เป็นยังไง
รสชาติดี
อื
เดี๋ยวซิมก่อน
ม
นี่ใน11,000เนี่ยมีสามีดิฉันด้วยนะ1คนเขาเคาะจอเขาใจอยู่
ลุงเอสวัสดีค่ะ
ลุงเอ สามีพี่ชื่อลุงเอใช่อยู่ในป่าลึกจ้ะตอนนี้อยู่ใน
ลุงเอ
ยังอยู่ใน
อืม
ป่าลึก
ป่าเหรอ
ใช่เขาเคาะจอเขาใจอยู่ตลอด
อันนี้อยู่ป่า
เนี่ยแสนใจก็เขานี่แหละ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างอร่อยไหมคะ
เส้นนุ่มมาก
โอเคไหม
ถือว่าไม่เผ็ดมากนะครับบ่เผ็ดอีสานคือไม่เผ็ดบ่เผ็ดแห้งไหมไม่เผ็ดมากพอดีกิน
บะเผ็ด
อ่า
เด็กก็กินได้นี่
แห้ง
ก็คือถ้าคนชอบเส้นนุ่มก็5 นาที ต้ม 5 นาทีแต่ถ้าคนชอบเส้นกรึบๆก็4
อืม
นาทีถึง4 นาทีครึ่ง
อ๋อ
แป๊บแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนแล้วก็คลุก
น้องผมมันชอบกินแบบออกไปกึ่งไม่สุกนิดนึงอ่ะน้องผมมันกิน
อืมเออเออเหมือนกันชอบแบบนั้น
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
4 นาทีใช่
แต่มันจะมีความเป็นไทยมันจะกะเพรากะเพราโหระพาโหระพ
อร่อย
ใช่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 ค่ะ
า
เอาตอนแรกคิดว่าจะเผ็ดแบบเผ็ดแบบจี๊ดแบบจนปากพอง
ไม่ใช่
แสดงว่าเป็นคนทานเผ็ดไงแต่เหมือนอันเนี้ยถ้าทานไปเรื่อยๆมันจะเริ่มเผ็ดขึ้นเผ็ดขึ้นเผ็ดขึ้น
แต่อันนี้มันเข้มข้นมันอีสานคือมันนัวมันนัว
มันนัวอ่ะอ้นเป็นทองแดงสิ ทองแดง
เป็นคนใต้เหรอ
คนใต้
มันนัวนะมันร้อยอ่ะ โว้ย
พี่ย่าคะอันนี้ลองจับดูว่าใช่น้องบิ๊กตัวจริงไหม
อุ้ยทำไมยังไงอ่ะ
เพราะว่าเมื่อเช้าอ่ะมีข่าวลงอ่ะว่ารถคว่ำ
ฮะ
ฮะ
เสียชีวิตอันนี้ใช่หรือ
บิ๊กกันเห
ใช่หรือ
เปล่า
รอ
เปล่า
จริง
เต็มไปหมดเลยครับบนโซเชียล
เกิดอะไรไหนเล่าสิ
อยาก มีชีวิตไหมครับจะช่วยหยิบหน่อยครับ
ตัวจริงหรือเปล่าพี่ย่าใช่ตัวจริงหรือเปล่า
ก็ตัวจริงนะหนูไปคว่ำอะไรตรงไหนอ่ะ
พี่น้องเมื่อเช้าตื่นขึ้นมา
พี่น้อง
ญาติโทรมาเต็มเลย แล้วเขาไปลงในทาง TikTok ทางบ้านสปาน้องว่า
อ่าฮะ
ข่าวด่วนผู้ใหญ่ฟินแลนด์ประสบอุบัติเหตุหลังจากกลับมาจากคอนเสิร์ตแล้วคนแชร์เยอะมาก
วาย วาย
หรือเป็นเหตุผลที่คนมาดูเยอะวันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องนี้ป่ะฮะ
เออ ว่าแบบว่าใช่ตัวจริงหรือเปล่า
ว่าจะมาอยู่เขาบอกว่า เขาบอกขอตะกร้ามาเฟียค่ะ คุณ
ทำไมดีอ่ะ
ทำไมดีอ่ะ
เราไม่มีอ่ะ ไม่มีอันนี้มากินโชว์เฉย
เจ้าของเขาก็ยังไม่อยู่เลยจะได้ขายไหมเนี่ย
ไม่แล้วมีคนมาเป็นแล้วนะขายอะไรพ่อเตรียมซื้อแล้วคือยังไม่ได้รู้ว่าจะขายอะไรนะเตรียมซื้อแล้ว
เออ
ไปเซเว่นก่อนไปเซเว่น
เดี๋ยวอันนี้ตำไทยใช่ไหมครับ
ๆตำไทยอะค่ะ
อันนี้ตำปูปลาร้าไก่ย่าง
อันนี้อะไรอ่ะตำป่าไหม
อันนู้นน่ะ เขาเรียกตำอะไรอ่ะ
ตำซั่วหรือเปล่า
เออซั่วมา
ตำซั่วใช่ไหมตำซั่วซั่ว
เป็นบอ ตำปูปลาร้าหรือตำซั่ว
ทำไมมันเป็นเส้นไม่ขนมจีนอ่ะมันได้ด้วยเหรอ
ตำมั่วไหมคะตำมั่ว
ตำมั่วบอ
มั่วใช่ไหม
ตำมั่ว
อืม
มีแหนมด้วยอ่ะแหนมแหนม
ตำมั่ว พี่น้อง
เอาไหมหนูชิมมา
หอยยังไม่ชีวิตอยู่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เออยังไม่สิ้น
ยังอยู่อยู่นะครับ
ยังไม่สาระห้านะคะ
หอยยังอยู่อยู่พี่น้องอย่าเฝ้าออกข่าวไปทั่วไปทีเด้อยังมีชีวิตรอดอยู่นะครับ
อย่าฟ้าวแปลว่าอะไรลูก
อย่ารีบ
อย่ารีบอย่าฟ้าว
เฝ้าอย่าเฝ้า
อย่ารีบ
แต่
อีเฝ้า
นะ
ลูกค้ารีบมากนะคะเตรียมกดซื้อแล้วนะคะพ่อไปไหนเราไปด้วยคือแบบคือยังไม่รู้ว่าขาย
นี่เอาปะ
ใจเย็นหน่อยได้ไหมให้แบบได้ทานอาหารสักคำสองคำกับ
อะไร
FC
พูดคุยก่อนพูดคุยหน่อยพูดคุยหน่อย
เออไหน FC ว่าไงบ้างอะ
เราเคยเจอกันไหม
ตะกร้าจ้า
เราเคยเจอกัน
เราเคยเจอกันหนึ่งครั้งในรายการ
คุยแซ่บโชว์
ตึงตึงตึง
ใช่ค่ะไปสัมภาษณ์ค่ะ
อุ้ยเราไม่เคยเจอเลยอะ
แต่มันนานแล้วเนาะ
ขอนึกก่อนนะก็ประมาณก็2-3
นานไหมนี่
เดือนปะ
เฮ้
อะไรนะ
ไม่นานมากคุยแซ่บโชว์
รายการที่ไปเจอพี่ย่า
อืมไม่ไม่
เคยเจอใช่ไหม
ไม่นานมากปะ
นานนานกว่า2-3 เดือน
เอาจริงเหรอ
นาน
ครึ่งปี
ใช่ใช่เกือบปี
หรอครึ่งปีเลยเหรอ
ครึ่งปีครึ่งปี
เจอตอน
อาจจะหลงคนหรือเปล่าฮะสองสาม
น้อง
ไม่หลงไม่หลงไม่หลงแกสามารถ
เดือนอ๋อมันอาจจะ
แต่ภายในปีนี้
อ๋อ
ใช่
แต่ตอนนี้แฟนคลับใจร้อนมากนะ
ใช่ อะไรนะ
ทำไมอ่ะ
100คอมเมนต์เป็นรอตะกร้าไป99 คอมเมนต์
ปักเลยไหมคะ
จริงเหรอปักเลยไหมคะทุกคน
คืองงมาก
อยากรู้ใช่ไหมวันนี้ขายอะไร
อยากถามอะไรก่อน อยากถามอะไรก่อนถึงจะให้ปัก
หนึ่งสาม
FC ต้องเห็นอย่างขอหัวใจสิ
อ่า
เออ
ตอนนี้หัวใจเท่าไหร่
ตอนนี้400,000ใจ
ขอล้านหัวใจ
อ่า
ล้านใจมา
ล้านใจถึงจะเปิดอะไร ให้ ดู
เปิดกระโปรงพี่ย่าเฮ้ยไม่ได้
เอ้า
13,000แล้วนะคะ 13,000
โอ้
คนดูขนาดนี้ล้านใจไม่พอหรอก
ต้องเท่าไหร่
10 ล้านใจ
โอ้พี่อา
โอ้พี่ย่าเข้าเปลือกกันเลยอ่ะ
งั้นก็เอาหมอนมานอนตรงนี้รอ10 ล้านใจแล้วนะฮะ
พี่อาต้องโทรเรียกน้องลียากับพี่เป๊กมาช่วย
เขาถามว่าตะกร้าอยู่ไหนขายอะไรกันคะ
ขายอะไรโอ้มีแต่คนถามอ่ะ
เยอะมากปักเลยค่ะ
รู้ได้ยังไงเราอาจจะนัดมาแค่กินข้าวก็ได้ทำไมคุณถึงตั้งใจว่ามองว่าเจตนาว่าเป็นการขายอะไร
ใช่
ขายบะหมี่มาเฟีย
ขายบะหมี่มาเฟียนั่นแหละไก่ย่างไหม
แต่ไม่มีตะกร้า
ไหม
มาทานให้
จะดีเหรอฮะ
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
โชว์เฉย
หนูชอบกินส่วนไหน
พี่น้องใคร
ไก่ย่าง
บ่กล้ากินร้ายไหมบ่ไม่ค่อยถนัดอาหารอีสานเท่าไหร่อะครับ
พี่อาพูดอีสานได้ไหมมีคนถาม
อืม น้องบิ๊กอ่ะลูกอ่ะ
ต้องให้น้องบิ๊กสอน
บอกอีสานได้บ่
สอนสอน
เออต้องให้น้องสอนพี่ยา
เออให้บิ๊กสอน
สอนพูดให้พูด
ทักทายแฟนคลับ
อ่ะ
อีสานหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัส
สวัสดี
สวัส
ดีไม่ได้
ดีจ้า
ดีจ้า
ไปทางเดิน
สวัสดีจ้า
หนูมาแล้วจ้า
ไปทางเหนือได้ไหมหนูมาแล้วจ้า
โกดหัว
โกดหัว
ใจ
ใจ
ให้หนูในด้วยจ้า
เออ
อะไรนะ
ให้หนูในด้วยจ้า
ให้หนูด้วยนะจ้า
หนูมาขายของจ้าพูดยังไงพูดยังไง
หนูมาขายของจ้า
อันหนูสิมาขายของ
หนูสิมาขายของ
หนูสิ
หนูสิมาขายของ
หนูร้อนเงินหนูร้อนเงินพูดยังไง
เออ
หนูร้อนเงิน
หนูร้อนเงิน
ผัวบ่ให้ใส่
หัวบ่อยใจ
ผัวไม่ได้ใช้
ผัวบ่ให้เงินใส่
หัวบ่อยเงินใจ
ก็เลยต้องมาขายของ
ก็เลยต้องมาขายของ
พี่ยาก็พูดตาม
โอ๊ย
เก่งนะ
อะไร
ทองแดงเร็ว
ทองแดงไม่ได้พูดไม่ได้
เร็วใต้ใต้
พี่อ้นน่าจะได้พี่อ้นน่าจะได้ภาษาอีสาน
ไม่เอาอยากว่าอีสานเอออยากพูดอีสานจ้า
โอเคไหนอ้นลองบ้างสิ
เออพี่อ้นลอง
อยากว่าบอก
ย่า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เออ
โอ้ย
อ่ะได้แล้ว
พี่น้องจ้า
คือชัดแท้
ชัดเกินคนอีสานแล้ว
ใจ
ไม่ชอบไงชอบดูชอบสไลด์ดูแล้วก็อยากพูดแบบอยากพูดเก่งๆอ่ะ
หรือว่าพูดได้หรือเปล่าพูดได้อยู่แล้วหรือเปล่า
อยากจะ พูดไม่ได้ถ้าพูดได้นี่คือมีความสุขมากเร็วๆ
อ๋อ
สนุกอ่ะต่อ
ให้พี่พูดอีกเลย
อ่ะ
เร็วต่อ
มา เบิงพวกหนู
มาเบิงมา
มาเบิง
เบิง
พวกหนู
พวกหนู
หลายๆเด้อจ้า
หลายๆเด้อจ้า
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
จะ15,000แล้วจ้า
จะ 15,000แล้วจ้า
โอ้ยอย่าลืมไปที่ช่องพี่บ้างนะจ๊ะ
ออกจากช่องนี้ไปกดติดตามแล้วกลับมาจ้า
อืม
เออได้ไหม
พี่น้องว่าเมื่อไหร่จะได้มาเจอเพื่อนดู
จะดู
มีแต่คนชมพี่ย่าสวยมาก
เออ ถามก่อนถามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าวันนี้มาเจอพี่ธัญญากับพี่อ้นตัวจริงเป็นไงบ้างคะ
จริงๆแล้วเราก็ติดตามพี่ๆมาถ้าจะเรียกพี่ๆ
พูดดิ เล่าสิว่าติดตามตั้งแต่ตอนไหน
ตอนนี้อายุ 24เดือนหน้าวันที่12อายุครบ25
เล่าก่อน
แล้วพี่ย่าอายุเท่าไหร่คะ
ครับยอด
เราห่างกันครึ่งครึ่งชีวิตอะ
พี่ย่ากับพี่อ้นเข้าวงการพศอะไรดีกว่า
พร้อมกัน พี่ย่าเข้าตอน2475นะคะ
เอ๊ะ
ตายแล้ว
ตอนเลิกทาสพี่ย่าเข้าตอนเลิกทาสเล่นหนังเรื่องแรกเรื่องอะไรนะพี่ย่า
อุ้ย ก่อนกระโปรงบานขาสั้นก็เดี๋ยวนะ ท่านขุนน้อยๆแห่งสยาม
โอ้
ตอนนั้นน่ะเรายังเดินตามพี่ย่าอยู่ที่โรงเรียนอยู่เลย
ตอนนั้นอายุ15
เหรอ
ยังต่อตัวกันอยู่เรียนโรงเรียนเดียวกัน
ใช่
ใช่แล้วก็พี่ย่าเข้าวงการก่อนนานมากใช่ไหมคะ
พี่เข้าตอนม.3
น้องบิ๊กงงหรือเปล่า
ตอนนี้ปีนี้ 49ปีหน้า50
ตอนที่ พี่ม.3ผมยังเป็นวุ้นอยู่ในอากาศอยู่
บุญ
ยังไม่ตายจากชาติที่แล้ว
ยังอยู่ชาติเดิมอยู่
ใช่
ยังตียังสู้รบอยู่
อาจจะเป็นครู พี่ในแบบว่าที่
ใช่
ตอนนั้น
โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยจะไปกวนหรือเปล่า
อ๋อก็เลยกลับมาได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ถูกต้อง
ไม่ก็
ร้านใจแล้วนะจ๊ะ
ล้านใจแล้วค่ะ
ล้านใจแล้ว พี่น้อง
ต้องทำอะไรนะสัญญาอะไรไว้ลืม ร้านใจแล้วอะไรนะ
ร้อนใจแล้วเราจะขายของ
ปักตะกร้าให้หน่อยปักตะกร้าให้หน่อย
เออ
พี่น้อง
นั่นแหละพี่น้องเขาก็เรียกว่า ปกติคือดูตั้งแต่เด็กหน้าทีวีเนาะดูละครดูนั่นนี่นู่นมือเนี่ยกับมาไอ้ได้มานั่งกินข้าวด้วย
โคจรเจอกันเนาะ
เออดีใจมากไม่คิดว่าจะได้มานั่งตรงนี้ว่าเราก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบเรียนหนังสือตามบ้านนะครับก็จนกลายไปเป็นแบบนี้แหละฮะ
ก็คือถ้าพี่มีลูกอะตั้งแต่ตอนที่พี่แต่งงานพี่ก็จะเท่านี้เลย ใช่ไหมก็ประมาณลียาอย่างนี้ลียาเท่าไหร่นะ
เรีย 16
16
เรีย16
อืม
เพราะว่าอ้นกับลุงเอก็คือชิงสุกก่อนหามด้วยก็น่าจะประมาณ
ไม่
<laughs> เป็นมุกหยุด
ชิงสุกก่อนหามันแปลว่าอะไร
จ้
เราก็ไม่ค่อยรู้จักกับคำคำนี้ซะด้วยสิ
แปลว่ากินกันก่อน
กินว้าย มันก็ต้องกินข้าวก่อนที่จะเข้าพิ่ธีกันทุกครั้งนั่นแหละ
ใช่หรือเปล่าใช
อ่านเขาไม่เฮเดอร์เขาว่าไงบ้างอ่านเขาไม่เฮเดอร์
อ่า
มันอยู่ไกลมากครับเหมือน100 กิโลเมตรในโทรศัพท์ตัวเนี้ย
ตอนนี้ ร้านใจแล้วค่ะ
อื
ไวมากค่ะโอ้โหพวกพี่ต้องแบบว่าไลฟ์กันเป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่าจะได้ล้านใจ
ม
โอ้โหคอมเมนต์ขึ้นจนแบบ
เหรอครับ ก็จะได้มาหาพี่ พี่ทั้งสองบ่อยๆไงครับวันนี้แบบเมื่อเบิร์หลายๆพี่น้องจะได้มาบ่อยๆ
ระบบโตเกียวเลิศพร้อมซื้อตลอด
เออมีคนซื้ออะ
อ๋อ จริงป่ะ
หรือว่าเขาจะมาขายส้มตำหรือเปล่าก็ไม่รู้วันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะขายอะไรแต่ว่าจะซื้ออย่างเดียว
เลิ
เธอแฟนคลับเธอนะจ๊ะบิ๊กคุณ
ศ
ครับ
ชื่อคุณสังเวียนนะคะบอกว่าน่ารักทั้ง3คนดิฉันชอบคุณสังเวียนอยากโอนเงินให้คุณสังเวียนตอนนี้นะคะ
เขาว่าไงฮะ หรือเขาเป็นหน้าม้ากูหรือเปล่า
เออ เสียงไกลค่ะเขาว่างั้น
เสียงไก่เออมัน
อุ๊ยเสียงไกลไม่อยู่ไหนเดี๋ยวไม่
ใครไกลคะพูดระบุชื่อค่ะเดี๋ยวจะแก้ไข
ใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
อ๋อมันเป็นเสียงโทรศัพท์
ไม่เสียงอันนี้ค่ะพี่อ้น
เสียงอ๋อเสียงจากโทรศัพท์เราไม่ได้มีไมค์ในโทรศัพท์ใช่ไหม
เราขยับเข้ามาเองไหม
เออทำไม
ขยับ
นิด
อ่ะ
เข้ามาไหมคะขยับเข้ามา
นึงเออขยับเข้ามานิดหน่อยเออ
พี่
เห็นหน้าไม่ครบเลยค่ะ
ชิดกันนิดนึงนะคะชิดกันนิดนึง
พ่อขอตะกร้า
พี่เบียร์ขยับเก้าอี้นิดนึงไหม
มาเดี๋ยวผม
พ่อขอตะกร้า
ปักบอสปักก่อนไหมคะ
ตะแคงให้ พี่อย่าเข้ามา
ปักไหมหนึ่งว่า
ให้พี่เพิ่นปักให้บอ
ปักเลยไหมคะ อ่ะปักเลยก็ได้นะคะ
พี่นัดปักไหม
พี่ปักให้หน่อยครับพี่คนสวย
ปักยังไงคะ
เอา
อ่ะ
ตายแล้วเราจะได้
ปักในซิโร่ตะกร้าทำยังไง
เสียงชัดแล้วเขาบอกงี้รอตะกร้าอย่างเดียวเลยทุกคนรอตะกร้า
เดี๋ยวเฮ็ดให้
ฉันนิ้งปักตะกร้าหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
มา
ไม่
เราจะปักตะกร้านะคะวันนี้
ใครสวยคนนั้นปักตะกร้านะครับ
สินค้ามา
ขายอะไรก่อนขายอะไรก่อน
เออใช่
ปักตะกร้า
วันนี้
มือนี่ก็ขายอย่างแน่
ไม่รู้ทำอะไร ตะกร้าไหน ตอนนี้เกิดความสับสนกันอยู่นะคะ
ชัดอยู่ใช่ไหมชัดมาแล้วค่ะ ชัดอยู่นะคะ
อุ้ยแซ่บ
บะหมี่มาเฟีย
สลัดดี
แซ่บไหม
อร่อยมาก
เหรอ
นี่
แล้วมีรับเยอะอร่อยมาก
วันนี้เราไม่ได้มาปักตะกร้าบะหมี่
แต่เราไม่ได้ขายนะคะเราจะขายสิ่งนี้นะคะ
เราขายสีส้มๆค่ะเราขายสีส้มๆนะคะเพื่อนๆ
ไม่ได้ขายสิ่งนี้ เพราะว่าบะหมี่ผลิตไม่ทันค่ะตอนนี้
เอาเราจะได้กลับบ้านไหมครับสักซองสองซอง
ได้นี่ไง
ได้
เราจะขโมยของเจ้าของเขาวันนี้เจ้าของไม่อยู่
อย่าบอกเขานะครับ
เอาไข่ไก่ไปด้วยไข่ไก่
อุตส่าห์จะเจอเจ้าของแบรนด์เขาไม่สักหน่อยไม่ได้เจอเนาะ
อุ้ยทุกคนเขารอซื้อเขาน่ารักจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวถ้าวันนี้ตะกร้าถึงพันเดี๋ยวเจอกันงวดหน้าไรหน้าบะหมี่มาเฟียเอ็กพี่เป๊กเลยค่ะ
โอ้การันตีการันตี การันตีใหญ่เลย
support เด็กผู้ชายคนนี้ได้ไหมฮะช่วย
support
support เด็กผู้ชายตัวเล็กคนนี้ลูกติด2คนหน่อยได้ไหมฮะ ช่วยให้ผมแบบมีเงินค่าจ่ายแพมเพิร์สค่าทวงค่าเทอมหน่อยได้ไหมฮะ
หนูลูกกี่ขวบคะ
คนแรกจะ5 ขวบแล้ว
อุ้ยกำลังน่ารัก
เจอแล้วนี่ฮะเจอแล้วใช่ไหมฮะ
ยังไม่ได้ขายเลยตะกร้าขึ้นแล้ว
ผู้หญิงผู้ชาย
เออ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่ง
อ๋อกำลังน่ารักเลยผู้ชายคนเล็ก
ครับ ใช่ครับ
ดู
ผู้ชายคนเล็ก2 ขวบ
อ
ใช่
กำลังน่ารัก
ืม
พี่ย่ายังไม่ได้ขายตะกร้าดันแล้วนะ
กำลังน่าหอม
อ่ะ
ตะกร้ารันแล้วเหรอหู
ยังไม่รู้เลยว่าขายอะไร
น้ำส้มอะไรเนี่ยน้ำส้มอะไรฮะ
น้ำส้มอ่ะ
อู้ฉีกพี่น้อง
อธิบายน้ำส้มนะคะเป็นน้ำส้มวิซีไลโปโซมอล
ฉีกได้บอลนี่เพื่อนได้ฉีกบอลนี่ฉีกแล้วด้วย
ฉีกเลยค่ะ
อร่อยมากอร่อยมาก
คือต้องบอกว่าถุงนี้ถ้าใครซื้อไปคุ้มมากนะเพราะว่าในหนึ่งถุงแบบนี้มี30ซอง
30
ทานไป1เดือนยาวๆถุง
ถุงนี้เหรอฮะ
ยาวไปเลย
นี้ แล้วแถมนมผึ้งตัวนี้นะคะ นมผึ้ง ในราคาอันเนี้ยแถมอันนี้
เนี่ยปกติเราขายห่อนึงเท่าไหร่ครับ
ห่อหนึ่งอ่ะ690
690
แต่ วันนี้